ออนุญาตทดสอบนะครับ ทดสอบทดสอบในการดำเนินการ ผ่าน YouTube
ไลฟ์ได้เลยเหรอ
อ่า ครับ ทดสอบนะครับทดสอบ เราจะดำเนินการทดสอบการถ่ายทอดสดผ่าน YouTube ของ หนึ่งสองสาม Hot News สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วจะจบจบตรงไหนทีนี้
นี่ไลฟ์แล้วเหรอ
อะไรแล้วสดอยู่ ทดสอบ
กดปิดหน้าด้วยนะ
แชร์ปิดเฟซปิดไมค์ บันทึกไฮไลท์ยกเลิก
หนูว่ากากบาท